บอกได้เลยครับว่านี่คือ episode ที่เดือดที่สุดตั้งแต่เริ่มซีซั่นที่ 2 มา ไม่สิ เผลอๆอาจจะเป็น episode ที่เดือดที่สุดตั้งแต่เริ่มซีรีส์ House of the Dragon นี้มาเลยด้วยซ้ำครับทำไมผมถึงคิดแบบนั้น เดี๋ยวไปฟังกันครับ ย้ำเตือนอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นคลิปสำหรับคนที่ดู episode 4 มาแล้วเท่านั้น หากใครยังไม่ได้ดู อย่ารอช้าครับ ตอนนี้เนี่ยของจริงเลย ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับคุยกันหลังดู House of the Dragon The Red Dragon and the Gold by mheemovie ครับ ก่อนจะไปว่าถึงสงครามมหามังกรในช่วงท้ายเรื่องเนี่ย เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวเบาๆกันก่อนครับ จริงๆแล้วตอนที่4เนี่ยถือว่าเป็น episode ที่มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากอยู่พอสมควรครับ ขอพูดถึงนิมิตของเดมอนกันก่อนเลย ฉากท้องพระโรงที่ได้เจอกับเรนิล่าในวัยเด็ก การสนทนาทั้งหมดเนี่ยเป็นภาษาวาลาเลียนโบราณ key หลักสำคัญของการสนทนานี้อยู่ตรงคำพูดของเรนิล่าครับ ท่านเป็นคนสร้างข้า แต่ตอนนี้ท่านมุ่งจะทำลายข้า ประโยคนี้บอกเล่าถึงความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปครับ มันน่าสนใจตรงนี้แหละ ในเมื่อนี่คือความฝันของเดมอนเอง ที่มาของมันก็ต้องเกิดจากภายในหัวของเขาครับ ไม่ใช่เรนิล่ามาพูดด้วยตัวเอง ท่านเป็นคนสร้างข้า แต่ตอนนี้ท่านมุ่งจะทำลายข้า สิ่งนี้เนี่ยอธิบายสิ่งที่ถูกปูไว้ตั้งแต่ 2 ตอนก่อนครับ หลังจากเหตุการณ์เลือดและเนยแข็ง เรนิล่าถูกประณามว่าเป็นคนชั่วช้าที่ส่งมือสังหารเข้าไปฆ่ารัชทายาทต่อหน้ามารดา ทั้งที่คนต้นคิดจริงๆแล้วเนี่ยคือเดมอนต่างหาก แต่ว่าชาวบ้านไม่มีทางรู้เรื่องนี้ครับ ทั้งบริบทและความเป็นหัวหน้าของเรนิล่าทำให้คำสาปแช่งต่างๆเนี่ยมุ่งเป้าไปหาเธอเพียงแค่คนเดียว เรื่องนี้ทำให้เรนิล่าเนี่ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และคาดคั้นผู้เป็นอาของตนว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องที่เกิดหรือไม่ เมื่อโดนสอบสวนเนี่ยก็ปฏิเสธเสียงแข็งครับว่าไม่ได้สั่งแบบนั้น เจ้าเนยแข็งและเลือดมันทำเอง นี่คือประกายเริ่มต้นความสงสัยในจุดมุ่งหมายของตัวละครเดมอนครับว่าเป็นยังไงกันแน่ เจ้าชายแห่งนครเนี่ยแม้จะทำตัวเลอะเทอะไปบ้าง แต่ผมมองว่าเขาไม่ใช่คนแบบเอกอนครับที่ทำทุกอย่างตามอารมณ์ อย่างน้อยเขาก็มีประสบการณ์ผ่านโลกและสงครามมาเยอะ จะมองไม่ออกจริงๆหรอกครับว่าการกระทำชั่วช้าแบบนั้นเนี่ยจะส่งผลตามมายังไง เดมอนต้องรู้แน่ๆครับว่าการจุดชนวนความขัดแย้ง และคนที่ต้องรับกรรมก็ไม่ใช่ตัวเอง ผลประโยชน์เนี่ยมันมาอยู่กับเขาแน่นอนครับ สมมติฐานนี้แรกเริ่มเนี่ยอยู่แค่ในหัวของผมเท่านั้น แต่ฉากนิมิตช่วงต้นของตอนที่4เนี่ยกลับมาขยี้ปมนี้อีกรอบ พร้อมกับคำถามที่ว่าเดมอนยังคงต้องการบัลลังก์เหล็กหรือเปล่า คำถามนี้ยังคงคลุมเครืออยู่ครับ ไม่เว้นแม้แต่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ใจตัวเองเหมือนกันครับ House of the Dragon เนี่ยเป็นซีรีส์แห่งความคลุมเครือ แต่ละฉากดีไซน์มาแบบปลายเปิดชวนให้เราคิดตามครับ เรื่องของเดมอนยังไม่จบเพียงเท่านี้ ขอวนอยู่กับการเห็นนิมิตของเขากันต่อ จริงๆการเห็นนิมิตของเขาเนี่ยเป็นมาตั้งแต่ตอนที่ 3 แล้วใช่ไหมครับหากยังจำกันได้ในตอนที่3เนี่ยเดมอนก็เห็นนิมิตเกี่ยวกับเรนิล่ามาแล้วครั้งหนึ่งฉากที่นั่งเย็บคอเจ้าหนูน้อยเจเฮลิสอาการนี้ของเดมอนเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่มาเยือนที่ฮาเลนฮอลล์มันเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่เขากำลังต้องมนบางอย่างผู้ต้องสงสัยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากอาริสลิเวอร์ลูกนอกสมรสของตระกูลสตรองเธอเป็นผู้หญิงที่ลึกลับพอสมควรทั้งที่มาคำพูดคำจารวมไปถึงการปรากฏตัวด้วยเธอปรากฏขึ้นในนิมิตของเดมอนตั้งแต่ episode ที่ 3 แล้วเธอเป็นนางแม่มดอย่างที่เดมอนกล่าวหาหรือเปล่าล่ะก็เป็นไปได้ครับแต่ผมเนี่ยติดใจกับคำพูดของประโยคที่เธอพูดว่าข้าไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นนกแสกที่ติดอยู่ในร่างของมนุษย์นี่เป็นประโยคที่แปลกประหลาดโดยแท้ครับโอเคเราจะมองว่ามันเป็นการเปรียบเปยอุปมาด้านนิสัยก็ได้แต่ว่าในจักรวาลของเวสเทอรอสเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่านักสิงสู่อยู่ครับผู้ที่มีความสามารถย้ายจิตตัวเองไปอยู่ในสัตว์หรือหากทรงพลังมากพอก็สามารถย้ายเข้าไปอยู่ในมนุษย์คนอื่นได้ใครที่ดู Game of Thrones มาแล้วก็จะคุ้นชินกับพลังนี้ดีประโยคที่ว่าข้าไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นนกแสกที่ติดอยู่ในร่างของมนุษย์เป็นการบอกใบ้ไกลๆเกี่ยวกับตัวตนของอาริสลิเวอร์หรือเปล่าล่ะ เธออยู่เบื้องหลังนิมิตของเดมอนไหมหากไม่ใช่ก็ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งครับนั่นก็คือต้นเวียวูดหรือว่าพฤกษาแห่งดวงใจ นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์แห่งการบูชาเทพองค์เก่าแล้วยังมีความเชื่อที่ว่าไม่มีใครสามารถโกหกต่อหน้าต้นไม้แห่งดวงใจนี้ได้ และเตียงที่เดมอนนอนอยู่ก็ทำมาจากต้นไม้ที่ว่านี้ครับหากโยงทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันครับไม่มีใครสามารถโกหกต่อหน้าต้นดวงใจได้สิ่งนี้เนี่ยก็อาจจะไปกระตุ้นความลับที่อยู่ในใจลึกๆของเจ้าชายแห่งนครนี้ออกมาว่าเขายังต้องการบัลลังก์อยู่เขาทำทุกอย่างเพื่อให้เรนิล่าถูกทำลายก็เป็นไปได้ครับขอเจาะลึกไปที่ตัวละครสำคัญที่จะมีส่วนในฉากรบสุดท้ายของ episode นี้กันก่อนครับเริ่มจากเอกอนที่2ครับคนดีคนเดิมหลังจากที่บ่มมาสักพักแล้วก็มาถึงเวลาสุกงอมครับ ความอ่อนแอของตัวละครนี้ไม่เป็นที่ยอมรับอีกต่อไปฉากการวางแผนรบที่ทุกคนต่างพากันมองข้ามหัวเขาไปหมดและหันไปฟังน้องชายอย่างเอมอนมากกว่าแผนการบุกยึดลุกเลสที่เกิดขึ้นโดยที่เอกอนไม่มีสิทธิ์เสียงในการออกความเห็นด้วยเลยจุดน่าสนใจของซีนนี้ยังมีอีกอย่างครับนั่นก็คือการสนทนาเป็นภาษาวาลิเลียนของสองพี่น้อง เอมอนดูเหมือนจะไม่ต้องการหักหน้าพี่ชายไปมากกว่านี้ก็เลยเลือกที่จะใช้ภาษาที่เข้าใจกันเพียงแค่2คนแต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับไม่ได้ต่างกันครับเพราะว่าในขณะที่น้องชายตาเดียวพูดภาษาเกิดของตัวเองอย่างมั่นใจ ตัวราชานั้นกลับมีอาการติดขัดแสดงความไม่มั่นใจไม่ชำนาญออกมาอย่างชัดเจน ดูหน้าของสมาชิกสภาที่เหลือก็บ่งบอกได้แล้วนะครับไม่เหลือความเคารพและศรัทธาใดๆในแววตาอีก ท่านเห็นด้วยไหมราชาของข้าประโยคสุดท้ายนี้เอมอนไม่ได้ถามความเห็นแต่เป็นการมัดมือชกไปตั้งแต่ต้นแล้วครับ ความน่าอนาถของราชานั้นยังไม่หมด เมื่อกลับไปหาที่พักใจอย่างอลิเซนต์ผู้เป็นแม่คนที่เคยสนับสนุนและปกป้องเขามาตลอด แต่ดูเหมือนคราวนี้เนี่ยท่านหญิงแห่งคณะเขียวก็ไม่ทนเหมือนกันครับตอกหน้าลูกชายจนหงายไปเลยครับถามผมเนี่ยถ้าผมเป็นเอกอนก็คงจะหันไปถามว่าแล้วหนูไม่ใช่ลูกม้าเหรอแต่ว่าก็ดูพี่แกทำตัวสิครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นที่มาของความไม่มั่นคงทางอารมณ์ของตัวละครนี้ความไม่มั่นใจและความสงสัยแปรเปลี่ยนไปเป็นความอยากที่จะพิสูจน์ความสามารถของตัวเองเขาจึงเรียกหาซันไฟขึ้นมาขี่และเข้าสู่สนามรบโดยที่ไม่ถามความเห็นจากใครอีกครับเป็นความคิดที่บ้าสุดๆครับแม้แต่คริสตันโคผู้บ้าบิ่นเนี่ยก็ยังช็อกนะครับจุดนี้เนี่ยผมขอบ่นนิดหน่อยเพราะว่าส่วนตัวแล้วรู้สึกเศร้าซีนนี้พอสมควรส่วนตัวแล้วผมชื่นชอบมังกรตัวนี้ครับตั้งแต่ฉบับนิยายแล้วแหละ มันถูกบรรยายเอาไว้ว่าเป็นมังกรสีทองตัวใหญ่ใหญ่ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าใหญ่เมื่อเทียบเท่ากับมังกรในวัยเดียวกัน เกรดสีทองเจิดจ้าราวกับดวงอาทิตย์แม้แต่เปลวไฟที่พ่นออกมาก็ยังเป็นสีทองอลาม ซันไฟเออร์คือหนึ่งในมังกรที่สวยงามที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา มันดูเป็นมังกรที่มีอนาคตไกลมากๆถ้าคนขี่ของมันไม่ใช่ ก็นั่นแหละครับแม้จะต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติของเวสเทอรอสที่บรรดาตัวละครที่มี potential พวกนี้เนี่ยมักจะพบกับจุดจบที่ชวนกระแทกใจตอนดู Game of Thrones 3 ตัวละครที่ผมชอบเป็นอันดับแรกๆคือใครรู้ไหมครับ สองพ่อลูกสตาร์กอย่างเน็ตผู้เถรตรงและล็อบผู้ไร้พ่ายและ The Red Viper โอเบรินมาเทลแม่มึงเอาหมดเลยนะไอ้เปรมเข้าด้อมไหนตายเรียบใน House of the Dragon เนี่ยผมเองก็มี main อยู่เหมือนกันครับเอาเฉพาะที่โผล่มาในซีรีส์ตอนนี้แล้วกันไม่เฉลยแต่ขอใบ้ว่าอยู่คณะดำครับผมยังไม่ได้พูดถึงเขาเลยในคลิปนี้แต่ว่าพอจะเดาได้ไหมครับว่าเป็นใคร พูดถึงการสูญเสียต่ออีกสักนิดจริงๆการสูญเสียในเวสเทอรอสเนี่ยก็ยังใช้หลักการผลของการกระทำอยู่นะครับตัวละครที่จากไปล้วนแล้วแต่ตัดสินใจผิดพลาดในจุดสำคัญของสถานการณ์นั้นๆเถรตรงเกินไปมั่นใจเกินไปอวดดีเกินไปหรือประมาทเกินไป ทุกเส้นทางนั้นนำพาพวกเขาไปสู่หายนะแต่ในกรณีของซันไฟนั้นมันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเกิดมาแล้วก็มีเจ้าของเป็นเอกอนเท่านั้นหรือว่าการยอมรับให้เอกอนเป็นคนขี่ก็ถือว่าเป็นการเลือกแล้วเหมือนกัน เรียกว่าน่าสงสารจริงๆครับมาพูดถึงอีกตัวละครกันครับราชินีผู้อาภัพเลนิสที่มาของเธอเนี่ยถ้าให้สรุปอย่างเรียบง่ายเลยก็คือเธอคือเรนีล่าที่มาก่อนกาลนั่นแหละตามหลักแล้วเธอควรจะขึ้นครองบัลลังก์เหล็กในฐานะลูกของรัชทายาทอย่างเอมอนที่ถูกลอบสังหารไปก่อนหน้าครับแต่ทว่าผู้เป็นปู่อย่างเจเฮลิสกลับมองข้ามเธอไปและเลือกให้ลูกชายคนสุดท้องอย่างเจ้าชายเบลอนขึ้นมาแทนถึงกระนั้นเบลอนก็ยังตายตกตามพี่ชายไป แต่เลนิสก็ถูกมองข้ามไปอีก ในขณะนั้นเธอตั้งท้องลูกชายอย่างเลนอร์อยู่ด้วย การมองข้ามครั้งนั้นเป็นการลิดรอนสิทธิ์ของเธอและลูกไปพร้อมๆกันครับเรียกว่าโดนซ้ำสอง เธอจึงได้รับการเรียกขานว่าราชินีผู้อาภัพ สาเหตุการมองข้ามหลักๆก็คือเรื่องเพศนี่แหละครับ และเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นก็เชื่อกันว่าเป็นสาเหตุให้วิสลิสราชาในซีซั่นแรกนั่นแหละครับตัดสินใจประนีประนอมเรื่องเพศมากขึ้น และมอบการสืบทอดต่อให้เรนิล่าหมายมั่นจะให้เป็นราชินีผู้ปกครองเวสเทอรอสคนแรกครับซึ่งก็ถูกต่อต้านอยู่ดี เรื่องเพศเนี่ยไว้ว่ากันทีหลัง แต่ว่านั่นแหละครับคือความระทมของเรนิสและบัลลังก์แต่ว่ามันยังไม่จบ ในซีรีส์เนี่ยแสดงให้เราเห็นฉากที่ท่าเรือและตัวละครที่ชื่ออาริน ฉากนี้เนี่ยไม่ได้บอกตรงๆครับ แต่แม่ มองหน้าก็รู้แล้วครับว่าลูกใคร ลูกผัวแน่นอน แต่ไม่ใช่ลูกกู อสรพิษทะเลผู้เป็นสามีเนี่ยก็แอบนอกใจไปไข่ทิ้งไว้อีก เราเนี่ยอาจจะเคยชินกับการมีลูกนอกสมรสในเวสเทอรอสแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะยอมรับได้ โดยเฉพาะกับพวกที่มีตำแหน่ง แม้จะอาภัพ แต่เรนิสก็เป็นเจ้าหญิง เธอยอมรับไม่ได้กับการกระทำแบบนี้แน่นอนครับ หากไม่ใช่ว่าอยู่ในภาวะหน้าสิ่วหน้าขวาน นี่จะเป็นประเด็นใหญ่แน่นอน กองเรืออาจจะได้สัมผัสถึงความเกรี้ยวกราดของทาร์เกเรียนว่าเป็นยังไง เมลี่ราชินีสีแดง มังกรตัวใหญ่น่าเกรงขามที่สุดของฝั่งดำ คลิปที่แล้วเนี่ยลืมพูดต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอแทรกตรงนี้นิดหน่อยครับว่ากองเรือของคอลิสวาลิเลียนผู้เป็นสามีเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แค่ตัวคอลิสเองก็เป็นตำนานของท้องทะเลแล้วครับจากวีรกรรมต่างๆ หากทาร์แกเรียนนั้นถูกรับเลือกโดยมังกร พวกเวลาเลียนก็ถูกเลือกโดยมหาสมุทร และคอลิสคือ top ของตระกูลอีกทีหนึ่งครับ เรียกได้ว่าคาบกระโดงเรือมาเกิดกันเลยทีเดียว คลุกคลีกับทะเลตั้งแต่จำความได้ทำหน้าที่กะลาสีเดินทางข้ามมหาสมุทรตั้งแต่ 6 ขวบ แค่อายุ 16 ก็ได้เป็นนายเรือของตัวเองแล้ว เดินทางผจญภัยไปสุดขอบโลกนำกองเรือ 20 ลำไปล่าขุมทรัพย์จนได้สมบัติกลับมามหาศาล ว่ากันว่าในช่วงเวลานั้น แม้แต่พวกไฮทาวเวอร์และแลนนิสเตอร์ก็ไม่อาจทัดเทียมความมั่งคั่งที่คอลิสนำกลับมาได้ แปรเปลี่ยนให้ดิฟมาร์กที่มืดทึมและชื้นแฉะ กลายเป็นปราสาทที่ทำจากหินอ่อนสีขาว ยอดชุดเงินส่องประกาย จริงๆ แล้วเราจะได้เห็นช้างในเวสเทอรอสที่คอลิสนำมาจากต่างแดนซะด้วยซ้ำหากพวกมันไม่ตายลงระหว่างทางซะก่อน นี่คือความยิ่งใหญ่ของอสรพิษผู้เป็นสามีของเรนิสครับ มันจะสำคัญมากๆในบทถัดๆไป ประมาณนี้แล้วกันครับกับ 2 ตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในช่วงท้ายของตอนนี้ แล้วเอมอนล่ะ ก็พูดมาเยอะแล้วใน episode ก่อนๆ สรุปง่ายๆก็คือเป็นเด็กเบียวอาตัวเองครับ มาขอพูดถึงการรบกันบ้างครับ บอกตรงๆว่ายังขนลุกไม่หาย นี่คือการสู้รบกันแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกระหว่างผู้ขี่มังกร นี่คือสิ่งที่เรารอคอยมาตลอดครับและเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงดูซีรีส์เรื่องนี้ มันก็คือมังกรนั่นแหละครับ ขอพูดถึงความรู้สึกต่อฉากรบนี้กันก่อน เขาบอกว่าผมประทับใจมากจริงๆครับ นี่คือการรบที่ดีที่สุดลำดับต้นๆจากซีรีส์ของเวสเทอรอสเลย แล้วก็อันนี้เนี่ยหมายถึงรวม Game of Thrones มาด้วยนะครับ แน่นอนครับว่ามันไม่ใช่ฉากที่สวยงามที่สุดในแง่ของคุณภาพ ฉาก CG ยังมีความลอย ความมัวอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่านั่นไม่สำคัญครับ หากเทียบกับการออกแบบแล้วก็การสื่ออารมณ์ในสนามรบ episode ที่ 4 ครับ The Red Dragon and the Gold แสดงสงครามเวลามีมังกรให้เราได้เห็นชัดๆ ผมชอบมุมมองของทหารธรรมดาที่แหงนหน้ามองท้องฟ้าแล้วเห็นเจ้าสัตว์ร้ายกำลังโลมลันกัน มันซัดกันจนตกลงมาแล้วเราก็โดนลูกหลง แข็งแกร่งจนไร้ทางต่อต้าน จริงๆแล้วในหนังสือเนี่ยมีวิธีที่ทหารราบสามารถรับมือกับมังกรได้อยู่นะครับ นอกจากหน้าไม้อันใหญ่ที่ชื่อว่าสกอร์เปียนแล้ว ยังมีเครื่องเหวี่ยงที่โยนหินลอยขึ้นฟ้า ปล่อยห่ากระสุนเหล็กกลางอากาศ อาจจะดูหวังผลยาก แต่มันเคยใช้ได้ผลกับเมอร์แล็กซิสครับของราชินีเลนิสผู้อ่อนหวานในสงครามการลุกลานดอนมาแล้ว ชื่อซ้ำกันอีกแล้ว แต่ว่าเวลาพูดถึงตระกูลทาร์แกเรียนเนี่ยก็ต้องจดชื่อดีๆครับ ชื่อมันซ้ำกันเยอะมาก แต่ก็นั่นแหละครับ การรบภาคพื้นดินในสมรภูมิลุกเลสเนี่ยไม่ได้ผลใดๆต่อราชินีแดง การรบเลยต้องหวังพึ่งมังกรล้วนๆครับ ในหนังสือนั้นเวก้าไม่ได้ซุ่มโจมตีแบบที่เราเห็นในซีรีส์นะครับ อาจจะไม่ได้อธิบายเฉยๆก็ได้ครับ แต่ว่าผมเนี่ยชอบที่มันเป็นแบบนี้ แน่นอนครับว่าทุกอย่างของคณะเขียวเนี่ยได้เปรียบมากอยู่แล้ว เวก้าตัวใหญ่กว่าจำนวนก็มากกว่าแบบ2ต่อ1แต่การเลือกที่จะซุ่มโจมตี ก็เป็นการกระทำที่ฉลาดมากขึ้นไปอีกครับ มันหวังผลได้เยอะ อีกฝ่ายเนี่ยจะหนีก็ไม่ทันแล้ว เป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมของเอมอนครับ แม้ว่าจะโดนแซวไปบ้างว่าเป็นนักกล้ามที่ทำตัวเหมือนนินจาก็เถอะ ที่น่าสังเกตเลยก็คือ การควบคุมเวก้าของเจ้าชายตาเดียวนั้นดีขึ้นมากครับ เขาสามารถระงับความกระหายเลือดของมังกรโบราณได้อย่างสมบูรณ์ ตรงกันข้ามกับพี่ชายครับ ผมเนี่ยช็อกเหมือนกันที่เอกอนสั่งเจ้ามังกรทองเป็นภาษาอังกฤษครับ ทีแรกผมคิดว่าตัวเองฟังผิด ก็ย้อนกลับไปดูอีกรอบก็ชัดๆเลยครับ ซึ่งก็ถามจริง รุ่นเหลนของเหลนของเหลนเองอย่างเดเนลิสเนี่ยที่ไม่มีใครสอนยังพูดภาษาวาลาเลียนเลยนะครับซันไฟเออร์น่าสงสารจริงๆนั่นแหละครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะฟังรู้เรื่องด้วย แล้วก็บินเร็วขึ้นด้วยครับ นี่ก็เป็นอีกฉากที่แสดงให้เห็นความเป็นไก่ได้พลอยของเอมอน มาพูดถึงการปะทะกันบ้างดีกว่าครับ มันตรงตามในหนังสือที่เป็นการตะลุมบอลแบบ2รุม1อันนี้จริงแล้วมันก็ผิดคาดเลนิสอยู่เหมือนกัน เธอเตรียมใจจะปะทะกับเวก้าอยู่แล้วครับ เพราะเชื่อว่าเมลี่นั้นอาจจะพอมีโอกาสชนะได้บ้าง แต่พอเจอลุมแบบนี้หนีก็ไม่ได้เลยต้องสู้จนตัวตายครับ ในหนังสือนั้นบรรยายเอาไว้ว่า ท้องฟ้าสว่างราวกับมีดวงอาทิตย์หลายดวง เป็นขากรรไกรสีแดงของเมลี่ที่งับไปที่คอของซันไฟก่อนที่เวก้านั้นจะพุ่งเข้ามาหาคู่มังกรรุ่นยาวกว่าจากที่สูง และสัตว์ร้ายทั้ง3ก็หมุนควงสู่พื้นดิน ในซีรีส์ละเอียดกว่านี้ครับมันเริ่มจากการที่มังกรทองพลาดท่าก่อนมันโดนฝากแผลฉกรรจ์เอาไว้บนตัวและกำลังจะถูกฉีกปีกอาจจะเพราะด้วยความไร้ประสบการณ์ของทั้งมังกรและผู้ขี่เวก้านั้นทะยานเข้าสนามรบเปิดฉากการโจมตีด้วยเปลวเพลิงโดยไม่สน4สน8ใดๆครับไม่สนด้วยว่าผู้เป็นพี่ชายจะโดนลูกหลงไปด้วยหรือเปล่าฉากนี้เราจะเก็บไว้พูดถึงครับแน่นอนว่าเป็นซันไฟที่โดนเข้าเต็มๆแผลจากกรงเล็บและการเผาไหม้อันรุนแรงนั้นแม้แต่มังกรหนุ่มก็ไม่อาจทนทานได้จากนั้นก็เป็นอย่างที่เราเห็นครับ เวก้าสายซุ่มก็จัดการราชินีแดงได้อยู่หมัด จริงๆแล้วเมลี่ถือว่าสู้ได้ดีมากหากมันอยู่ได้นานจนมีเวลาให้ขยายตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้แม้แต่เวก้าเองก็ไม่น่าจะเอาชนะได้ง่ายๆแน่นอนครับแต่สงครามนั้นก็ไม่เคยรอใครครับถือว่าเป็นจุดจบที่น่าเศร้าของราชินีผู้อาภัพ การไล่ลำของมังกรครั้งแรกจบลงและตัวแรกที่สังเวยก็คือราชินีแดงเมลี่และราชินีผู้ไม่เคยได้เป็นเลนิสเวลาเลียนครับและก็ใช่ครับเห็นหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดแม้แต่ตัวผมที่เป็นผู้พูดเจมเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้อ่านตัวหนังสือนะครับคนที่อ่านคือเปรมผมคิดว่าซันไฟและเอกอนเนี่ยตายนะครับแต่ความจริงแล้วมันยังไม่ตายครับทั้งคู่เลยแม้จะบาดเจ็บหนักและร่วงหล่นจากฟากฟ้าก็ตามเราจะเห็นเจ้ามังกรทองเนี่ยยังหายใจรวยรินอยู่และเอกอนที่บาดเจ็บหนักพวกเขายังมีบทบาทต่อไปครับแต่อยู่ในสภาพไหนก็ไปดูกันที่ต่อหน้าสงสารซันไฟครับในซีรีส์เนี่ยใจร้ายมากๆมันร้องโหยหวนตลอดการต่อสู้ครับเป็นฉากที่ปวดใจและก็ชอบมันในเวลาเดียวกันครับถ้าความเจ็บปวดถือเป็นความหรรษาหนึ่งของซีรีส์นี้ก็ถือว่า House of the Dragon episode นี้ทำถึงเลยทีเดียว ก่อนจะจากทิ้งท้ายกันไปครับผมขอวกกลับมาพูดถึงตัวของเอมอนกันหน่อยรู้สึกทะแม่งทะแม่งกับการกระทำของเขาไหมครับแม้ตลอดเวลาที่เราดูซีรีส์นี้เนี่ยเจ้าชายตาเดียวจะพูดชัดเจนว่าเขาไม่สนเรื่องบัลลังก์เลยให้พี่ชายไปเถอะพร้อมหนุนเต็มที่แต่การกระทำช่วงหลังๆของเขาเนี่ยกลับดูมีลับลมคมในทั้งการข้ามหน้าข้ามตาพี่ชายการสั่งให้เวก้าโจมตีโดยไม่สนว่าจะโดนราชาด้วยจะใช้ข้ออ้างแบบพลั้งมือฆ่าลูเซลิสเพราะควบคุมเวก้าไม่ได้ก็ไม่ใช่ครับในตอนนี้เนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาสามารถควบคุมสัตว์ร้ายโบราณนี้ได้อย่างสมบูรณ์ฉากสุดท้ายที่เขาเดินไปหาพี่ชายที่อยู่ในสภาพปางตายก็ชวนให้สงสัยครับท่าทางการถือดาบ แม้ดูแล้วอาจจะเป็นแค่การเก็บเข้าฝักแต่ว่าเราจะถือดาบเดินเข้าไปหาคนเจ็บทำไม แถมที่พื้นเองก็มีมีดตกลอยอยู่แล้ว น่าสงสัยเหมือนกันว่าถ้าคริสตันโคไม่เดินมาก่อนจะเกิดอะไรขึ้นครับหากเอกอนตายสถานการณ์นี้ก็จะไม่มีใครสงสัยในตัวเจ้าชายตาเดียวอย่างแน่นอนผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ซีรีส์ต้องการจะทิ้งไว้เป็นปลายเปิดครับชวนให้เราตั้งคำถามอย่าลืมนะครับว่าตัวละครเอมอนนั้นเป็นตัวละครที่ขนานไปกับเดมอนบริบทการสนับสนุนเจ้านายของตัวเองอาจจะซ่อนเร้นความปรารถนาในใจลึกๆของทั้งคู่เอาไว้ก็ได้ซึ่งถ้าทั้งคู่จะมีสิ่งนี้เหมือนกันก็ไม่แปลกครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่ายังไงครับผมคิดมากไปเองหรือว่าเป็นความจงใจของซีรีส์ที่ต้องการจะทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ลองคอมเมนต์ให้ฟังกันหน่อยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคุยกันหลังดู episode ที่ 4 การละเลงเลือดของมังกรแดงและทอง เป็นตอนที่ชอบมากจริงๆครับ สงครามแบบนี้แหละที่รอคอย แน่นอนครับว่ามันไม่ได้สวยงามเท่ากับ The Long Night ใน Game of Thrones ซีซั่นที่ 8 แต่ความหมายอารมณ์ของการต่อสู้ความน่าจดจำต่างๆ ผมมองว่ามันดีแบบเทียบไม่ติดเลยครับ เอาจริงๆผมอาจจะชอบพอๆกับ Battle of the Bastard เลยด้วยซ้ำประมาณนี้แล้วกันครับ คิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกัน อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับแหมพอพูดถึง Battle of the Bastard ยังจำอารมณ์ความรู้สึกตอนที่นั่งดูสดๆ ตอนนั้นได้ดี มันดีจริงๆ ไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ